วันนี้นะคะครูออนก็มีเขาเรียกว่าประโยคแก้ตัวนะคะ เวลาที่นะคะเธอไปสายหรือมาสายนะคะ ไปลองพูดดูอ่ะสุดฮิตเลย รถติดนั่นเอง Warum kommst du heute zu spät? ทำไมวันนี้เธอมาสาย Es tut mir leid นะคะ sorry คือขอโทษไปก่อนเลย หรือจะบอกแค่ว่า tut mir leid ก็ได้นะ เออ ขอโทษนะคะ คือในภาษาพูดอะ่ะ ส่วนใหญ่บางทีเราจะได้ยินว่าเขาตัด s ทิ้งไปนะคะ tut mir leid นะ เออ โทษนะ Ich stand นะคะ im Stau นะคะ ก็คือฉันรถติดนั่นเอง Ich stand im Stau ก็คือรถติดนั่นเองนะคะ หรือนะคะ ใครอยากจะพูดประโยคแบบนี้ก็ได้นะ Ich habe นะคะ im Stau นะคะ gestanden. Ich habe im Stau นะคะ gestanden นะคะ ก็คือฉันรถติดนั่นเองนะคะ หรือนะคะถ้าเราอยากจะพูดในสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น เพื่อนโทรมาถามว่า Wann kommst du? เมื่อไหร่เธอจะมาเนี่ยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรารถติดอยู่เนี่ยนั่งอยู่ในรถติดอยู่เนี่ยนะคะอ่ะเราจะพูดประโยคแบบนี้ก็ได้นะ บอกว่า Ich stehe gerade im Stau นะคะ ใช้คำว่า stehen นะคะ stehen เนี่ยเราอย่าไปแปลตรงตัวนะคะ คือเขาจะหมายถึงว่าการตั้งอยู่นะคะ การตั้งการยืนนะคะ stehen นะแต่ทีเนี้ยในประโยคนี้ที่บอกว่าเรารถติดอยู่ตอนนี้นะคะich stehe นะคะ im Stau คือฉันรถติดอยู่นะคะในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือใครอยากจะเติมคำว่าอะไร gerade มันก็คือ now ในตอนนี้นะคะ Ich นะคะ stehe gerade im Stau นะคะก็คือตอนนี้ฉันรถติดอยู่นี่คือในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ถ้าอดีตนะคะ ก็เลือกเอาว่าจะพูด 2 ประโยคแรกที่ครูบอกไปนะคะ ประโยคไหนก็ได้ แต่ประโยคสุดฮิตที่เราจะได้ยินคนเยอรมันใช้บ่อยๆ คือ Ich stand im Stau นั่นเองนะคะประโยคที่2นะคะทำไมถึงมาสายนะคะ ข้อแก้ตัวกรณีที่เรามาสาย My Auto ist kaputt รถของฉันเสียนะคะ basic เลย My Auto ist kaputt รถของฉันเสีย mein Zug นะคะ mein Zug รถไฟของฉัน หรือ mein Bus นะคะ hatte นะคะ Verspätung รถเมล์ของฉันเนี่ยมันก็ยัง delay อีก Verspätung นะคะ มันก็คือการ delay หรือการ late นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้ฉันมาสายนะคะ ประโยคต่อมาอาจจะบอกว่านะคะ My Wecker ist kaputt ก็คือนาฬิกาปลุกฉันมันเสียนะคะ My Wecker ist kaputt นะคะนาฬิกาปลุกเสียนั่นเองนะคะประโยคนี้นะคะ Meine Dusche นะคะ Meine Dusche ist defekt นะคะ Meine Dusche Dusche ฝักบัวนะคะ ist defekt defekt มันก็คือแบบ มันเหมือนเสียแหละก็คือมันใช้การไม่ได้นั่นเองนะคะฝักบัวมันไม่ทำงานอะ่ะจังฉันก็เลยไม่ได้อาบน้ำนะก็เลยมาสายนั่นเองนะคะเอาล่ะมีคำแก้ตัวอีกนะมีคำแก้ตัวอีกนะคะอ่ะ บอกว่าอะไร My Handy Akku war leer ก็คือโทรศัพท์ฉันแบตหมดนะคะแบตโทรศัพท์ของฉันหมดนั่นเอง My Handy Akku นะคะ war leer ก็คือแบตมือถือของฉันมันหมด โทรศัพท์มือถือของฉันมันแบตหมด มันก็เลยทำให้ฉันแบบมาสายนะคะ เออ นั่นเอง จะบอกว่าอะไรอ๋อลูกฉันป่วยนะคะอ๋อ my Kind ใช่ไหมลูกของฉันนะคะ หรือใครอยากจะระบุเพศลูกไปก็ได้นะ mein Sohn นะคะ ลูกชาย หรือ meine Tochter ลูกสาว ist krank นะคะป่วยนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้ฉันมาสาย My Kind ist krank แค่นี้ก็ได้นะคะ หรือจะบอก mein Sohn ist krank meine Tochter ist krank อ่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะ หรือนะคะ ใครจะบอกว่า สามีอารมณ์ไม่ดี แฟนอารมณ์ไม่ดีนะ ภรรยาอารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสียนะคะ Mein Mann นะคะmein Mann นะคะ hat heute schlechte Laune สามีของฉันวันนี้อารมณ์ไม่ดีนะคะ มันก็เลยทำให้ฉันมาสาย Mein Mann นะคะ hat นะคะ heute วันนี้นะจะไม่มีก็ได้นะschlechte Laune นะคะก็คืออารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียนั่นเองนะ หรือ mein Freund เห็นไหม mein Freund ก็คืออะไรอะ แฟนผู้ชายนะคะแฟนผู้ชายหรือเพื่อนผู้ชายก็ได้ mein Freund นะคะ hat นะคะschlechte Laune หรือ meine Frau ก็คืออะไรภรรยา หรือ meine Freundin นะคะก็คือ แฟนผู้หญิงนั่นเองนะคะ hat schlechte Laune อารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีนะคะ Wir haben uns gestritten นะคะ เราก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้ฉันมาสายเออละข้อต่อมา my Portemonnaie นะคะ Portemonnaie เนี่ยมันคือกระเป๋าตังค์นะคะ หรือเราจะใช้คำว่า Geldbeutel ก็ได้ Geldbeutel มันก็คือกระเป๋าตังค์เหมือนกัน Portemonnaie or the Geldbeutel นะคะwurde gestohlen นะคะ คือกระเป๋าตังค์หายนะคะ ฉันก็เลยมาช้านั่นเองนะคะ เพราะหากระเป๋าตังค์อยู่นะคะmy Geldbeutel นะคะwurde นะคะ wurde gestohlen นะคะ ก็คือกระเป๋าตังค์หายนั่นเองใช้ Portemonnaie ก็ได้นะคะ Portemonnaie อ่ะประโยคปิดท้ายวันนี้ประโยคปิดท้ายนะคะ เอาไปลองใช้นะคะ พูดหรือไม่พูดก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะMy fingernagel นะคะ ist abgebrochen <laughs> ก็คือเล็บของฉันหักอะนะคะ My Fingernagel นะ ist abgebrochen ก็คือเล็บของฉันมันหักมันแตกเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ฉันมาสายนั่นเอง เอาละค่ะทุกคน วันนี้ครอนก็เอานะคะ ข้อแก้ตัว zehn Ausreden นะคะ wenn du นะ zu spät kommst นะคะ10 ข้อแก้ตัวนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยไปสายมาสายเนี่ยเอามาฝากทุกคนนะคะ ให้ไปลองฝึกพูดดูนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเช้าเช้า